สุขสำบายล้วนหวนคืนมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคน มิตรพันเขียนเซียนพันไหล พี่น้องคอบั้งไฟทุกค่ายทุกคณะ มื้อนี้มีคอมเมนต์เข้ามา <laughs> ในนั่นล่ะ อยู่ในคลิปนั่นล่ะ มีเขาเจ้าว่า ลองเอากาบหน่อไม้มาเฮ็ดเด้อว่าซั่น มันขึ้นดีคือกันว่าซั่น ก็เลยสงสัย อันนี้มักลองอยู่แล้วนะ เห็นเขาเจ้าว่ากาบหน่อไม้ก็ขึ้นดีคือกันว่า อันนี้คือกาบหน่อไม้ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยง ไผ่แล้งอยู่นี่มันหลายนะ ก็เลยไปบายเบิ่ง เอ้า มันก็สิแม่นความเขาเจ้าบ่ มันเป็นนิ่มๆอะนะ นี่มันเป็นนิ่มๆ ซึ่งตัวนี้มันเป็นกาบกล้วยนะ กาบหน่อไม้นี่จะมีความแข็ง กาบหน่อไม้มันมีความแข็งจักหน่อย มันลักษณะเหมือนกับกระดาษ คล้ายๆ คล้ายๆกับกระดาษ แต่ว่าถ้าเฮ็ดนี่ก็อาจจะต้องใช้ยางที่จะต้องถักยางสองเส้นใส่กันนะ คือถ้าต่อยางเส้นเดียวแบบนี้นี่คือสิเอาบ่อยู่อะนะ คือมันบ่สามารถที่สิรัดนี่เข้า รัดกาบหน่อไม้เข้าไปได้ เพราะมันแข็ง จะต้องใช้สองเส้นถักใส่กันนะ นี่ จะต้องใช้สองเส้นแบบนี้จั่งสิไปได้เด้ ตอนนี้กำลังสันนิษฐานอยู่ บ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก แต่ว่าก็เลยมาพิจารณา นี่ ต้องใช้สองเส้นแบบนี้ มันจั่งสิดัน มันจั่งสิรัดเข้าไปได้นะ เดี๋ยวมันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งไปนำกันนี่ล่ะพี่น้อง ว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น ตัวนี้เป็นกาบกล้วย กาบกล้วยเนี่ยมันจะมีความนิ่มอยู่แล้วนะ นี่ กาบกล้วยนี่มันจะมีความนิ่ม ใช้ยางที่รัดเส้นที่ใหญ่ๆแหน่ เส้นที่แข็งๆแหน่ก็สามารถไปได้ ยางอ่อนก็ไปได้คือกัน แต่ว่ามันเนี่ยไปอ่อนๆนะ นี่มันสิมีความนิ่ม นี่มันนิ่มนะ นี่มันนิ่ม กาบหน่อไม้นี่มันสิแข็ง นี่เห็นบ่ มันสิแข็ง มันมีความแข็ง แล้วก็มันสิมีความแตกทางใน แต่ว่าคันเฮ็ด มันน่าสิดันแรง กันแรงดันได้ดีอยู่ ถ้าเฮ็ดแรงดันที่สูงๆก็อาจสิใช้ได้นะ แต่ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่ง กาบกล้วย เฮ็ดสูตรกาบกล้วย แต่ว่ามันเป็นกาบหน่อไม้ โอ้ยเนาะ <laughs> เขาเจ้าก็บอกไป ว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ว่า ก็สิลองเบิ่งนะ แต่ว่าขอเพียงกาบหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากาบกะยอมกาบสะแบงเด้อบาด <laughs> เฮ็ดบ่ได้เด้อ ซุมนั้นมันแข็ง <laughs> แต่กาบหน่อไม้นี่ก็แข็งแล้วล่ะนี่ ที่ว่าเอากาบสะแบงมาเฮ็ดให้แหน่กับกาบกะยอม <laughs> นี่ เอาไปชมกันเลยพี่น้องบาดนี้ ก่อนสิเฮ็ดก็เอากาบกล้วยซะก่อน เหมือนเดิม ผู้ลางคนก็ยังบ่ทันได้ฮู้สูตรอยู่ นี่ล่ะวิธีการมัน เบิ่งกัน สูตรมันก็เหมือนเดิม อันนี้เป็นกาบกล้วยขนาด 4 นิ้วเด้อพี่น้องเด้อ หันเข้าไป กาบกล้วยขนาด 4 นิ้ว คือความยาว 4 นิ้ว ความกว้างของกาบกล้วยก็ประมาณเกือบๆ จะ 4 นิ้ว นี่หันเข้าไป นี่คือกาบกล้วยที่ใช้ได้ดี มันจะเป็นแข็งๆ หนาๆ นี่คือกาบกล้วยดีนะ เอาไหม สูตรนี้ดึงยางสองรอบ หนึ่งรอบ สองรอบ แล้วก็เดินยาง ความห่างก็ประมาณก้ามมีขีดหนึ่ง สามรอบ สี่รอบ ประมาณห้ารอบ ห้ารอบแล้วก็ดึงหาง ดึงหางลงมาเลย เหลือไว้น้อยหนึ่ง หัวมัน ไว้สำหรับคล้องยางนะ พันเลยบาดนี้
แต่กี้บ่ฮ้องเทื่อบาดนี้ มาฮ้องมื้อนั้นสองคืนสามคืน ไปวัดเสร็จกี่
นะ
มาฮ้องอีกแล้ว เมื่อคืนก็เมื่อวานก็เมื่อคืนฮ้องอีกแล้วนก
เรียบร้อย ลำตัว เอากระรีดบาดนี้
จูดเบิ่ง เฮ็ดแล้ว ได้แล้ว
นี่คือลำตัวสูตรกาบกล้วย จะเป็นลักษณะนี้ บาดที่นี่ หลังจากเฮ็ดกาบกล้วยเสร็จสรรพไปแล้ว ตัวนี้กาบกล้วยทำมาจากขี้เกียจ ขนาดความยาว 4 นิ้ว ใส่มาตรฐานประมาณฝา M100 กว่าๆ ตีไปสองฝา ต่อมาบัดเฮาสิมาเฮ็ดกาบหน่อไม้ นี่คือกาบหน่อไม้ บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น ลองเรียนรู้ไปนำกันนี่ล่ะ เขาเจ้าว่ากาบหน่อไม้ก็ขึ้นดีคือกัน ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ว่าซั่น ก็เลยลอง ตัวนี้มักทดลองอยู่แล้ว ให้จบที่กาบหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ สิว่ากาบอะลาง กาบสะแบง กาบกะยอม อันนั้นคือยอมคือเฮ็ดบ่ได้ <laughs> นอกจากเผาถ่านซุมนั้น <laughs> นี่ หันแล้วสิเป็นลักษณะนี้ ยางที่จะใช้ มันจะต้องใช้ทบใส่กันสองเส้น เพราะตามที่เคยเฮ็ดมานี่ มันสิแข็งกว่ากระดาษ กระดาษใช้ยางเส้นหนึ่งนี่ไปบ่ได้ ไปอ่อนๆ นะ เลยต้องใช้สองเส้นในการดึงบีบกาบหน่อไม้นี่เข้านะนะ เอาจักสี่รอบลองเบิ่ง เอาสี่รอบดึงหางลงมา เอาไว้น้อยหนึ่ง ปีนกลับมา ก็หันเลยบาด เฮ็ดแล้ว เดี๋ยวจะไปจวดให้พี่น้องเบิ่งคักๆ เลยบาด หายสงสัยกันไปเลย คันขึ้นกะสิเป็นนำยางนี่ล่ะ ยางมันใส่ยางรัดสองเส้นนะ ยางสองเส้นนี่มันเหมาะสำหรับพวกกาบแข็งๆ กาบหนาๆ พวกห่อแบบรุ่นหนาต้องใส่แรงบีบเยอะ เรียบร้อย โอ้ ยางมันรัดแฮงจนหางแอ่นแท้ๆ เลย เดี๋ยวสินวดจักหน่อย นวดลำตัวนะ โอ้โห นวดแฮงขี้มือแตกเลยพี่น้อง เอา เฮาสิไปเบิ่งกันบาดนี้มันสิเป็นแนวใด ปาดหัว ขั้นตอนในการปาดหัวนี่ก็ฮู้อยู่แล้วเนาะ ก็สิบ่อธิบาย ไปจูดกันเลยบาดพี่น้อง เบิ่งเลย สี่ฮูจูด เอาสิสี่ฮูส่ำกัน ประมาณส่ำนี้นะ ประมาณส่ำนี้ ปล่อยเลยบาด สิเป็นจั่งใด ระวัง ปะทะกันระหว่างกาบกล้วยกับกาบหน่อไม้ เรียบร้อยพี่น้อง นี่คือบั้งไฟสูตรกาบกล้วยปะทะกาบหน่อไม้ ที่พี่น้องคอมเมนต์มาว่ากาบหน่อไม้ก็เฮ็ดขึ้นดีคือกัน ก็เลยเอามาลองเบิ่งสูตรขี้เกียจทั้งสองอย่าง แล้วก็ตัวหนึ่งเป็นกาบกล้วย ตัวหนึ่งเป็นกาบหน่อไม้ ทุกอย่างเหมือนกัน เหล็กฮู เหล็กแทงฮูคือกัน ตัวกาบหน่อไม้นี่ใส่ยางรัดสองเส้น สิเป็นแนวใด เพราะว่ากาบหน่อไม้มันแข็งบ่คือกาบกล้วย ขึ้นฐานจูดกันเลยบาดนี้ เบิ่งเปรียบเทียบลำตัวใส่กันเลยพี่น้องเด้อ อ่ะ ต่อไปเป็นกาบหน่อไม้พี่น้อง เอาจวดจ้าดกันบาดนี้ ลำตัวสิเป็นจั่งใดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ดันดีคือกัน อ้าว โอ้ ลงเร็วพี่น้อง กาบหน่อไม้มันหนัก กาบหน่อไม้หนัก อ้าว เริ่มเบาโคลงเคงโคลงเคงลงมาแล้ว
เกี่ยวถึงนก
อ้าว อ้าว เริ่มเบาพุ่น ฝ้าขาวๆ ฝ้าขาวๆ วะถ่าย ตึง ฮะ เอา บาดนี้ต่อไปเป็นกาบกล้วย ซึ่งเป็นสูตรเด็ดประจำค่าย เป็นแนวใดบาดนี้ สูตรเด็ดประจำค่าย นี่คือหมัดเด็ดเลยล่ะ นี่สูตรขนาด 4 นิ้วนี่ เป็นแนวใด บางหันนี่ยางรัดสองเส้นมันเลยวื้อว่าวื้อว่าไป มันแข็งอะนะ เบิ่ง เอามือดึง ตึงหาง ตึงหาง หางตึง มันไหม้ตัวนั้น นี่มันไหม้
โอ้ย
เอาล็อกหางจักหน่อย
แต่ถ้าอยู่เนี่ยเห็นเบิดเลย
ต่อไปเป็นกาบกล้วยพี่น้อง บาดนี้ขนาด 4 นิ้ว กาบกล้วยขนาด 4 นิ้ว เป็นสูตรประจำที่เคยเฮ็ดกันประจำ สิเป็นแนวใด สู้กาบหน่อไม้ได้บ่ หน่อไม้ก็ขึ้นอยู่ เอาเลยบาดนี้
ไป
โอ้โห สุดยอด ดันไป ดันไป ติดเรียบร้อย เห็นอยู่บ่ อ้าว ติดเรียบร้อย เคลื่อนตามลมเบาๆ
สูงปานนั้นเนี่ยเห็น
โอ้ย ขึ้นสูงคักเว้ย ยังมาตรฐานสูตรเก่าเลย พู้น เคลื่อนเข้าฝ้าขาว เคลื่อนเข้าฝ้าเทาดำ ผ่านเข้าไป โอ้ เดี๋ยวสิจับไปเรื่อย มันสิได้หลายปานใด ลอยตามลมเบาดี <laughs> เบาว่าแม่นนกกระโดดพู้น ไปนำลมเลยบาดนี้ พู้น พู้น ยังมีควันติดบางๆ อยู่ กำลังสิฮอดปลายดู ปลายดูแห้งๆ พี่น้อง เคลื่อนปลายดู บ่แม่นปลายดูใกล้เด้ ปลายดูไกลๆ พู้นเด้ พู้น ลอดเข้าไปพู้น กำลังฮอดฝ้าเขียวๆ เป็นป่อง หม่องปลายดูหั่น
ยังอยู่สูงทีเดียว
โอ้ย มันบ่ลงแถวพู้นเลย นายายเฒ่าพู้นตัวกันแม่น เอา เฮาก็รับปลายไม้ไปพี่น้อง โอ้ มันสิได้ 80 พู้นตัวนั้น
ไปไกลทีเดียวนี่
โอ้ย เบาดีเหลือเกิน แต่ว่าขึ้นสูงกันบ่
ขึ้นสูงบัง
ขึ้นสูง นี่คือสูตรกาบกล้วยพี่น้อง เอาลองสูตรเนี่ย เอาไปลองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดอยู่ในชุมชนที่ว่ามักเฮ็ดบั้งไฟกาบกล้วย เล่นกันม่วนๆ เล่นกินเหล้ากินเอย เล่นเอาเงินเอาทองกัน เล่น นี่ละสูตรนี่ละ ราคา 40 50 นี่ โอ้ย อย่าไปย้านพี่น้อง ใส่ขี้เกียจก็บ่หลาย สองฝาเอ็มร้อยเท่านั้น เอาซ้ำนี่ละ เปรียบเทียบให้เบิ่งแล้วเด้อ สูตรกาบหน่อไม้กับกาบกล้วย สรุปก็คือสู้กาบกล้วยบ่ได้คือเก่า